สวัสดีครับ พบกับแม็กนะครับที่ช่อง Mcford นะครับวันนี้แม็กมีกระบะสี่ประตูนะครับรุ่นขายดีนะครับแล้วก็แต่งกันเยอะมากๆนะครับกับ ดี บี แอล นะครับ XLS หก เอ ที นะครับราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษนะเหลือเพียง เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับหรือเลือกรับนะครับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับหรือฟรีชุดแต่งรอบคันก็ได้นะครับนี่เป็นอีกหนึ่ง รุ่นนะครับหรืออีกหนึ่งคันนะครับที่เรานะครับมีการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมเข้าไปนะครับตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับก็นะครับลูกค้าท่านใดนะครับอาอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับตัวนี้นะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดนะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติหก สปีดเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมรอบคันกันนะครับก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจแม็กด้วยเดี๋ยวพาไปชมรอบคันกันนะครับว่าน่าใช้ขนาดไหนกับ ดี บี แอล XLS ครับ มาชมรอบคันกันครับกับกระบะสี่ประตู ดี บี แอล XLS หก เอ ที นะครับเริ่มที่ด้านบนเลยนะครับลูกค้าจะเห็นนะครับว่าฝากระโปรงนะครับจะเป็นลวดลายเดียวกันหมดเลยนะครับกับเจ้า XLS นะครับหรือว่า Cab นะครับก็จะใช้ฝากระโปรงเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นตัว Wildtrak Stormtrak นะครับหรือว่ารถยนต์เจ็ดที่นั่ง Everest นะครับลวดลายก็จะเหมือนกันหมดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลวดลายแบบ Power Dome นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับฝากระโปรงนะครับส่วนด้านหน้านะครับมีการเปลี่ยนกระจังหน้านะเป็น Ford เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับหรือว่ากระจังหน้า Raptor นะครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นั่นเองนะตัวโลโก้นะครับด้านหน้าลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะอย่างคันนี้นะครับเลือกเป็นสีโทนดำนะครับเป็น เอฟ โอ อาร์ ดี หล่อๆสีดำนะครับสีดำด้านนะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะครับด้านบนสามดวงนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟส้มนะครับหรือไฟขาวลูกค้าเลือกได้นะครับไฟหน้านะครับมีการติดครอบตั้งครอบไฟหน้าเข้ามานะครับให้มันตัดกับตัวรถนะครับ ไฟหน้าจะเป็นไฟ multi-reflector แบบ แอล อี ดี นะครับหรือว่าไฟ C-clamp นั่นเองนะจะมีไฟ daytime ส่องเวลากลางวันนะครับไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะครับส่วนด้านล่างนะครับกันชนหน้านะครับก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับแบบฮาโลเจนนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกแบบแปรผันตามพวงมาลัยด้วยนะครับนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยห่วงลากจูงนะครับให้หนึ่งห่วงนะฝั่งผู้โดยสารนะครับแล้วก็ด้านล่าง จะมีพลาสติกกันหินดีดกันโคลนดีดนะครับ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับด้านหน้านะครับส่วนด้านข้างตัวรถนะครับก็จะมีซุ้มล้อขนาดสามนิ้วนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ช่วงล่างนะครับจะเป็นปีกนกอิสระแบบสองชั้นนะครับมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงเลยหน้าดิสหลังดำนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นโช้คอัพ twin tube นะครับแม็กเดิมนะครับที่เป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับคันนี้ลูกค้าก็มีการเปลี่ยนแม็กนะครับเป็นแม็กขอบสิบหกนั่นเองนะเป็นลายมาเวลนะครับสีดำเงานะครับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับจับคู่นะครับมากับยางดีเซนตินะ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆ อ่าใครชอบนะครับยางใหญ่ก็บอกได้นะครับใครชอบยางเล็กๆแบบนี้ก็บอกได้นะครับตัวนี้จะเป็นซีรีส์ยางสองหกห้าเจ็ดศูนย์นะครับ อาร์ สิบหก นั่นเองนะเป็นแม็กขอบสิบหกนะครับ คันนี้พร้อมลุยแล้วนะครับ แก้มข้างนะครับนี่เห็นไหมตัวนี้สามารถระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องได้นะครับที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบออโต้นะครับส่วนกระจกนะครับตัวนี้ก็เป็นกระจกนิรภัยนะครับแบบสองชั้นนะเป็นแบบลามิเนตนะครับตัวนี้นะ ฟิล์มนะครับเลือกเปอร์เซ็นต์ได้สี่สิบ หกสิบ แปดสิบนะครับอ่ากระจกมองข้างนะครับตัวหูกระจกนะครับจะเป็นสีดำด้านนะตัดกับสีตัวรถเลยนะครับนี่ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้ก็จะรองรับนะครับเขาเรียกว่ามาตรฐาน Euro Five ด้วยนะตัวนี้เป็น New Model นะครับสองพันยี่สิบห้านะครับ อ่ากันศาสตร์ติดตั้งให้แล้วนะครับทั้งสี่ประตูเลยนะครับ นี่ตัวที่เปลี่ยนไปนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเสา S เสา B นะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะตัวนี้เปลี่ยนไปนะครับแล้วก็มือจับนะครับจะเป็นสีดำด้านนะครับ ตัดกับสีตัวรถนะครับตัวนี้เราใส่เบ้ารองมือให้แล้วนะครับ อ่า ที่เหยียบนะครับหรือบันไดข้างตัวรถนะครับนี่ก็มีให้แล้วนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับมีการติดตั้งนะครับ roll bar เหล็ก จี ที Outlander นะครับตัวนี้เรียกว่าเป็นที่นิยมเลยนะบางคนละอ่าก็ชอบปืนคู่นะครับบางคนจะชอบแบบนี้ก็แล้วแต่นะครับตัวนี้ก็เรานะครับไขน็อตเข้าไปนะครับทั้งสองด้านเลยนะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับนี่ เห็นไหม roll bar เหล็กนะครับแข็งแรงทนทานนะจะมีโลโก้สีแดงหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าคันนี้นะครับมีการติดตั้งนะครับกันรอยนะครับครอบฝาถังน้ำมันด้วยนะ ตัวนี้จะเป็นแบบ pop-up นะครับสามารถกดนะครับแล้วก็สามารถเปิดฝาถังเลยเพียงแค่เราปลดล็อกรถอยู่นั่นเองนะครับนี่ บี เจ็ด บี ยี่สิบ เติมได้เลยนะครับถังน้ำมันจุได้ถึงแปดสิบลิตรเลยนะครับส่วนด้านหลังนะตัวโช้คอัพนะครับตัวนี้ก็ แยกออกมาจากตัวถังหรือเชสซีนะครับนี่ให้ดูชัดๆเห็นไหมโช้คอัพอ่าเวลาเข้าโค้งนะครับพี่เกาะถนนได้ดีนะครับไม่เหวี่ยงนะนี่ นุ่มมากๆนะครับเข้าโค้งนะครับยึดเกาะถนนนี่ แหนบแผ่นบางนะครับรับน้ำหนักได้เกิน หนึ่งจุดสาม ตันเลยนะครับแล้วก็ที่เหยียบด้านข้างตัวรถนะครับ มีมาตั้งแต่รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus แล้วนะครับรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลเลยนะ ส่วนด้านหลังนะครับนี่เราก็มาดูนะครับคันนี้นะครับมีการติดตั้งพร้อมใช้งานนะ ลูกค้าก็เลือกได้นะครับว่าจะแต่งแบบไหนนะครับไฟท้ายนะครับมีการติดตั้งครอบไฟท้ายมานะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟหลอดหรือไฟฮาโลเจนนั่นเองนะ ดวงโตๆแบบนี้เลยนะครับ อ่า ไฟเบรกดวงที่สามจะอยู่ตรงมือเปิดนะครับมีโลโก้ Ford ให้นะครับพร้อมกับกล้องมองหลังนะตัวนี้จะ sync กับหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วด้านในนะครับมีเส้นกะระยะให้นะครับสติ๊กเกอร์ XLS นะครับแล้วก็ปั๊มคำว่า Ranger หล่อๆแบบนี้เลย นะครับส่วนกันชนท้ายเนี่ยครับก็จะเป็นสีเดียวกันเลยนะ เป็นสีดำด้านนะครับมาพร้อมกับไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับยางอะไหล่ <laughs> ยางอะไหล่ก็มีให้แล้วนะครับตัวนี้นะครับเราติดตั้ง liner ให้ลูกค้าแล้วนะครับเตรียมส่งมอบแล้วนะของเดิมนะครับในส่วนของกระจังหน้าเราก็คืนให้นะครับอะไรเป็นของเดิมคืนให้ liner ใส่ให้แล้วนะครับแท้ของ Ford เลยนะตัวนี้นะ นี่ แบบเรียบนะครับตัวนี้นั่งไม่เจ็บตูดนะ เพราะว่าผมนั่งบ่อย <laughs> อ่ะตัวนี้นะครับก็จะมีช่องวางวางแก้วน้ำให้ด้วยนะ มีไม้บรรทัดนะครับ ไว้ทำงานช่างนะ ตัว C นะ ไว้ล็อกนะครับทำงานช่างนะครับนี่ แล้วก็ด้านข้างนะครับมีที่เปิดขวดให้ด้วยนะครับนี่ใครชอบนะ สายแคมปิ้งนะก็เปิดนะครับ กินเป๊ปซี่นะครับ กินน้ำอ้อยกันนะครับนี่ อ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ กว้างมากๆนะ ยาวลึกเลยนะครับสำหรับด้านหลัง ท้ายกระบะนะครับ คันนี้นะได้แอร์แบ็กถึง หก ลูกเลยนะครับอ่าพร้อมกับตัว Traction Control นะครับมีแล้วนะครับในเกียร์ออโต้นั่นเองนะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคันนี้นะครับ ได้เบาะหนังมาแล้วนะครับ พร้อมกับด้ายนะครับที่เดินได้ด้วยได้สีขาวหรือสีเทานั่นเองนะครับนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับ ก็จะเน้นเป็นโทนสีดำนะ มาดูจอกลางเลยนะครับ จอกลางนะขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Sync โฟร์ เอ นะครับ ตัวนี้นะ สตาร์ทรถผ่านมือถือได้เช่นเช็คตำแหน่ง รถผ่านมือถือได้ด้วย แล้วก็หน้าจอทัชสกรีนสีสันสวยงามครับ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ แอร์นะครับก็เป็นแอร์ออโต้แยกซ้ายขวานะครับ มี Type C ให้ ยู เอส บี ให้นะครับ แล้วก็ระบบที่เพิ่มเข้ามานะครับ ดูง่ายๆนะ ถ้ารุ่นไหนเป็นรุ่นใหม่นะครับ ให้ดูระบบ Start Stop นะครับ ฝั่งนี้นะนี่เห็นไหมอ่าที่เป็นตัว A นะครับ อ่าตัว New Model สองพันยี่สิบห้า นะครับ จะมีระบบนี้เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ปุ่มปรับโหมดการขับขี่นะครับ ปรับได้ถึง สี่ โหมดเลยนะครับ หัวเกียร์อัตโนมัติแบบสั้น หก สปีดครับ ช่องวางแก้วน้ำมีให้ เบรกมือแบบคันโยกนะครับ ส่วนพวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ปรับระดับได้ สี่ ระดับนะครับ ฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยฟังก์ชัน sync กับหน้าจอด้านหลังขนาด แปด นิ้วแบบเมนูภาษาไทยด้วยนะครับนี่เห็นไหมอ่ากุญแจรีโมทแบบไขนะครับ กุญแจรีโมทแบบไขหนึ่งดอก แล้วก็กุญแจแบบไขอีกหนึ่งดอกนะครับนะ ไฟหน้านะแบบออโต้นะ สามารถเปิดไฟตัดหมอกได้ด้วยนะครับ แล้วก็นี่ ปรับแสงหน้าจอได้ด้วยนะครับ แล้วก็ปรับไฟหน้านะครับ สูงต่ำได้นะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีกระจกมองหลังให้นะครับ มีไฟส่องผู้โดยสารนะครับ ช่องเก็บแว่นนะ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับนี่ที่กระจกนะครับก็เป็นแบบออโต้ด้วยนะครับอ่ะลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของ สี่ ประตูนะครับกับโปรโมชั่นดีๆแรงๆแบบนี้นะบอกเลยต้องรีบหน่อยนะเพราะว่าช่วงนี้นะครับฟอร์ดจัดโปรโมชั่นแรงมากๆนะสำหรับลูกค้าท่านใดนะที่กำลังมองหา สี่ ประตูเกียร์ออโต้หรือว่าแคปเกียร์ออโต้อยู่นะครับราคาพิเศษจริงๆนะครับจบกันไปแล้วนะครับกับการพาชมรอบคันนะครับกระบะสี่ประตู ดี บี แอล XLS หก เอ ที นะครับได้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับได้แรงม้าถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดนะครับแล้วก็ได้เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดด้วยนะครับเรียกว่าออปชันนะครับที่มากับตัวรถเนี่ยครบหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับไฟตัดหมอกก็ได้มาแล้วนะครับอ่ะตัวนี้นะครับเรียกว่ามีการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ราคาพิเศษสุดคุ้มนะครับจากราคาปกติ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหรือเพียง เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยนะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจอยากเป็นเจ้าของนะครับหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับเพียงแค่ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างหรือไลน์ ไอ ดี นะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับด้านล่างคลิปเดี๋ยวแม็กติดต่อกลับไปนะครับหรือว่าสายด่วนมาก็ได้นะครับยังไงวันนี้นะครับก่อนจากกันนะครับก็ฝากสี่ประตู XLS ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะแม็กจะพาไปชมคันไหนติดตามครับคลิปนี้แม็กไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
ด้านท้ายค่ะ มีไฟเบรก